สวัสดีค่ะ คุณครูกุลกัลยาธิพรหมนะคะ สอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม วันนี้คุณครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องพุทธประวัติ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายประวัติของพระพุทธเจ้าได้ สอง เห็นคุณค่าและความสำคัญในการศึกษาเรียนรู้พุทธประวัติเพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ มาดูตอนที่หนึ่งนะคะ ตอนที่หนึ่งตอนประสูตินะคะ พระเจ้า พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะนะคะ กษัตริย์ผู้ครองกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเนปาล พระราชมารดาทรงพระนามว่าพระนางสิริมหามายา ซึ่งเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์ราชสกุลโกริยวงศ์นะคะ แห่งกรุงเทวทหะ แคว้นโกริยะ ทันทีที่ประสูติทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าว ซึ่งในแต่ละก้าวก็จะมีดอกบัวผุดรองรับนะคะ ทรงเปล่งพระวาจาว่าเราเป็นเลิศที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้ของเราจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะอ่าอันนี้ตอนวัยเด็กนะคะ หลังประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชน จึงอยู่ในความดูแลของพระนางประชาบดีโคตมีนะคะ ซึ่งเป็นพระกนิษฐาของพระนางสิริมหามายา ทรงศึกษาเล่าเรียนจนจบจนจบระดับสูงของการศึกษาทางโลก ในสมัยนั้นก็คือศิลปศาสตร์ถึงสิบแปดศาสตร์นะคะ ในสำนักครูวิศวามิตร พระบิดาไม่ประสงค์จะให้เจ้าชายสิทธัตถะเป็นศาสดาเอก จึงพยายามให้เจ้าชายสิทธัตถะพบแต่ความสุขทางโลก อย่างเช่น สร้างปราสาทที่สวยงามไว้สามฤดูนะคะ และเมื่อมีอายุสิบหกปี ก็ได้ให้เจ้าชายสิทธัตถะอภิเษกสมรสกับนางพิมพา หรือยโสธรา ผู้เป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงเทวทหะ ซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระมารดานะคะ เมื่อมีพระชนมายุ ยี่สิบเก้า ปี พระนางพิมพาก็ให้ประสูตินะคะ พระราชโอรสชื่อว่าราหุล ซึ่งราหุลก็แปลว่าบ่วงนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นรูปนะคะ ทรงตอนที่ขออนุญาตพระเจ้าสุโธทนะชมเมือง และก็ได้ไปเจอเทวทูตทั้งสี่ เทวทูตทั้งสี่ก็เนรมิตให้เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะนะคะ อ่าต่อไปค่ะ อ่าตอนที่สามเสด็จออกผนวดนะคะสิ่งที่ทรงพบเห็นเรียกว่าเทวทูตหรือว่าทูตสวรรค์จึงตัดสินพระทัยออกผนวดในวันที่พระราหุลประสูตินะคะพระองค์ก็ทรงม้ากันทกะออกผนวดและก็มีนายชนะตามเสด็จโดยมุ่งตรงไปที่แม่น้ำอโนมาและก็ทรงตัดพระเกศานะคะหลังจากทรงผนวดแล้วจึงทรงมุ่งไปที่แม่น้ำขยาแคว้นมคธเพื่อที่จะค้นคว้าทดลองนะคะในสำนักอาราลดาบสและอุทกดาบสเมื่อเรียนจบ ทั้งสองสำนักก็บรรลุฌานชั้นที่แปด ก็ทรงเห็นว่าไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์นะคะ จากนั้นจึงเสด็จไปที่แม่น้ำเนรัญชลาในตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมื่อบำเพ็ญทุกรกิริยานะคะการบำเพ็ญทุกรกิริยาก็คือการทรมานร่างกายนั่นเองโดยการขบฟันด้วยฟันกั้นหายใจและอดอาหารนะคะ หลังจากทดลองมาหกปีก็ยังไม่พบทางพ้นทุกข์จึงทรงเลิกบำเพ็ญทุกรกิริยานะคะหันมาบำรุงพระวรกายตามปกติ ตามพระราชดำริว่าเหมือนสายพิณควรจะขึงพอดีจึงจะได้ยินเสียงที่ไพเราะซึ่งขณะนั้นพระอินทร์ก็ได้เสด็จลงมาดีดพิณถวายพิณสายหนึ่งขึงไว้ตึงเกินไปนะคะพอถูกดีดก็ขาดผึงออกจากกันจึงพิจารณาเห็นทางสายกลางว่าเป็นหนทางที่จะนำไปสู่พระโพธิญาณได้นะคะอันนี้เป็นรูประหว่างที่ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยานะคะก็มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะมาคอยปฏิบัติพระองค์โดยหวังว่าจะทรงบรรลุธรรมอันวิเศษเมื่อพระองค์เลิกบำเพ็ญทุกรกิริยานะคะปัญจวัคคีย์จึงหมดศรัทธาและก็พากันไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะอ่าตอนที่สี่ก็คือตอนตรัสรู้ ขณะมีพระชนมายุได้สามสิบห้าพรรษาในวันที่พระองค์ตรัสรู้นางสุชาดาก็ได้ถวายข้าวมธุปายาสนะคะก็คือข้าวที่หุงด้วยน้ำนมใต้ต้นไทรเมื่อเสวยเสร็จแล้วทรงลอยถาดทองในแม่น้ำเนรัญชลาและทรงอธิษฐานเสี่ยงพระบารมีว่าถ้าอาตมาจะได้ตัดแก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณแล้วขอให้ถาดนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป และถาดทองนั้นก็ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปจมลงตรงหน้าพญานาคราชนะคะพระองค์ก็ทรงสมนัตและก็แน่พระทัยว่าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมพัญญูสัมพุทธเจ้าแล้วนะคะ อ่าต่อไปตอนที่ห้าปรินิพพานนะคะ ปรินิพพานขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกใต้ต้นสาระนะคะ ณ สารวโนทยานของเหล่ามัลลกษัตริย์เมืองกุสินารา แคว้นมัลละนะคะ พระชนมายุ แปดสิบ ปี ทรงเทศนาสั่งสอนมาเป็นเวลา สี่สิบห้า ปีนะคะ เรื่องราวประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ นักเรียนสามารถที่จะไป อ่านเพิ่มเติมได้นะคะหรือไปเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ